สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Room Service News ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะคะ อยู่กับออมและกล้าเช่นเคยค่ะ
ในวันนี้ก็บางท่านก็เปิดงานวันแรกไปแล้วนะฮะ
อุ้ยแต่แปลกแล้วถนนยังโล่งมากๆอยู่เลยอ่ะ
ซึ่งนะชอบมากๆอาจจะเที่ยวเพลินเที่ยวเพลิน
นั่นน่ะสิลาเผื่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นะครับแต่ใครถึงบ้านแล้วนะครับก็ถึงด้านปลอดภัยก็ดีแล้วตอนนี้มาฟังข่าวบันเทิงกันนะครับใน
ค่ะ
True Insight HD แบบนี้กับ Room Service News ติดตามใน Headline ครับ
โบสุนิตาเฉลยแล้วทำไมลูกสาวน้องฮานิไม่กล้าร้องเพลงต่อหน้าคุณพ่อ
อ๋อมอรรคพันธ์เร่งดูแลสุขภาพหลังรู้สึกว่าระบบการเผาผลาญน้อยลง
ไรอัน กอสลิงเตรียมรับบทนำในโปรเจกต์หนังชีวประวัตินีล อาร์มสตรอง
แจจุงเผยชื่อวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ชอบมากที่สุดในระหว่างรับใช้ชาติในกรมทหาร
ค่ะนั่นคือ headline ของเรานะคะมาเริ่มที่ข่าวแรกซึ่งเป็นข่าวเรื่องของงานบุญกันหน่อยดีกว่านะคะกับอาหรั่งไพรัชสังบริบุตรนั่นเองนะคะท่านก็ได้เข้าพิธีอุปสมบทไปอย่างเงียบๆนะคะซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบด้วยซ้ำนะคะวันนี้เราก็มีภาพบรรยากาศมาฝากกันค่ะ
ครับผม
เข้าสู่ร่มกาสาวพัสไปแบบเงียบๆนะคะสำหรับผู้บริหารบริษัทสามเสียนอย่างอาหรั่งไพรัชสังบริบุตรวัย 85 ปีซึ่งมีฤกษ์ปลงผมตั้งแต่วันที่ 30 ธันวาคมที่ผ่านมาค่ะและเข้าพิธีอุปสมบทในวันที่ 31 ธันวาคมโดยมีคนในครอบครัวสังบริบุตรอย่างหลุยสยามและหลอดสยมรวมไปถึงพนักงานของสามเสียนร่วมงานอย่างเรียบง่ายค่ะ และในช่วงเช้าของวันนี้พระอรังก็ได้ทำพิธีสึกหลังจากห่มผ้าเหลืองไปกว่า 3 วันค่ะ ค่ะอนุโมทนาบุญนะคะถือเป็นการบวชข้ามปีเลยนะคะอ๋อค่ะ
ครับผม นะ ก็นะรับบุญกันทุกคนเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
มาต่อที่สาวไดโนฟินดีกว่านะครับล่าสุดนี้ก็มีคนไปถามเธอนะครับว่าทำไมถึงรักการสักนะเดี๋ยวไปฟังเหตุผลกันว่าเพราะอะไรกันแน่นะครับแล้วก็ถามต่อว่าเอ๊ะมีความคิดว่าจะสักชื่อแฟนลงไปหรือเปล่า
อ๋อหลายคนทำกันใช่ไหมอ๋อ
นะครับ แบบโอ้เป็นรูปหัวใจคล้องอะไรแบบนี้หรือยังไงนะครับเดี๋ยวไปถามเธอกันว่ามีไอเดียแบบนี้บ้างหรือเปล่าครับ
อ๋อ ค่ะ
รักต้องไม่กลัวคำว่าเสียใจ ปวดใจก็แค่ขั้นตอนแห่งความรัก
จับสาวร็อกไดเอนโดฟินมาคุยเรื่องเบาๆช่วงวันหยุดยาวครับกับแฟชั่นบนเรือนร่างที่เรียกกันติดปากว่า tattoo นั่นเองผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่าความเจ็บเนี่ยคือเสน่ห์ของการสักนะคะเพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงยากใครอยากจะสักต้องคิดให้ดีแม้การสักจะเปิดกว้างมากขึ้นแล้วก็ตามครับ
รอยสักมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเป็นเรียกว่าความสวยงามและสมัยก่อนมันอาจจะเป็นเรื่องที่ก้ำกึ่งว่าดูเกเรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วตอนนี้มันก็กลายเป็นแฟชั่นเรื่องความสวยงามเหมือนการเจาะการสักดูเป็นเรื่องธรรมดามากขึ้นบางทีสาวหน้าหมวยๆหน้าตาน่ารักน่ารักไม่น่าเชื่อว่า สักเต็มหลังเลยนะคะอย่างเช่นอะไรน้องทับทิม
รู้ว่าดีก็ทำเลยหากมันดีก็เอาเลยรู้ว่าทำแล้วได้ดีก็ไม่ต้องรอก็ชีวิตไม่ยืนไม่ยาวสักเท่าไหร่
เห็นดาตัวลายๆแบบนี้เพราะว่าเพื่อนเป็น tattoo artist เยอะค่ะเป็นศิลปินช่างสักเยอะนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเขาจะเรียกว่าแขนว่างอยู่ไหมขอที่นึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆก็จะมาแบบ เขาเรียกว่ามาง้อขอ แขนเปล่าขาเปล่าของเรานะคะ ฟังแล้วดูแปลกๆแต่ว่าเป็นเรื่องจริง โอ้ก็นับไม่ถ้วนเอาเป็นว่า10 กว่าที่แล้วกันค่ะเล็กๆ ถ้าลายที่ชอบที่สุดตอนนี้ที่โชว์ได้ก็น่าจะเป็นกุหลาบสีดำตรงนี้นะคะเราคิดว่าถ้าผู้หญิงเปรียบเป็นดอกไม้อันนึงเนี่ย ก็น่าจะเป็นดอกกุหลาบเพราะว่าสวยด้วยสตรองด้วยอะไรอย่างเงี้ยแอบแบบมีหนามเบาๆอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนคงจะเป็นมีนิ่งที่ดีของกุหลาบเฟรมอันนี้ค่ะที่เป็นรูปหัวใจ ตรงนี้นะคะก็เขาเรียกว่าตอนนี้ยังเป็นที่ว่างอยู่แต่ในอนาคตเราอาจจะแบบว่า อาจจะเป็นสักเป็นชื่อลูก หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเก็บเอาไว้ในนี้ในหัวใจตอนแรกไม่ได้คิดค่ะตอนแรกเป็นกรอบเปล่าๆนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคนสำคัญในนี้ก็คงจะน่ารักดี อย่าสักชื่อแฟนค่ะ พูดเลยอย่าสักชื่อแฟนไม่ว่าจะกันรักกันแค่ไหนนะคะค่ะแค่นี้ละค่ะ
เคยไหมเราเคยสักชื่อแฟน
ไม่เคยสักชื่อแฟนค่ะพี่เราเห็นหลายคนแล้วนะคะที่สักชื่อแฟนแล้วเขาเรียกว่าพลาดนะคะก็รีมูฟกันแทบไม่ทันเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าคบกันแค่ปีครึ่งนะคะแล้วก็พาจูงมือกันไปสักชื่อแฟน ก็มีรอยสักก็บอกน้องๆวัยรุ่นไว้ก่อนว่า make sure ว่าตัวเองชอบจริงๆก่อนละกันเนาะเจ็บตัวหนึ่งครั้งแล้วก็อยากให้มันอยู่กับเราไปได้นานๆละกันนะคะคิดก่อนทำนานๆหน่อยค่ะ
อยากรักต้องไม่กลัวคำว่าเสียใจ ปวดใจก็แค่ขั้นตอนแห่งความรัก
คือเพลงปิดท้ายนี่มันมากเลยนะ <laughs> เออ
มีไฟลุกได้พุ่ง โอ้ยแต่จริงนะเรื่องของชื่อเนี่ยใช่ไหมเพราะเราไม่รู้ว่าจะคงทนถาวรขนาดไหนอย่าว่าแต่ชื่อเลยบางทีแค่ลายอ่ะ
ครับ อืม
ดิฉันเห็นประจำแบบพวกแบบรุ่นน้องเงี้ยคือตอนวัยรุ่นน่ะอุ้ยลายแบบนี้ละเท่สุดๆพอโตปุ๊บ
เท สักกันไป นี่คืออะไร
เฮ้ยสมัยก่อนชอบอะไรแบบเนี้ยเหรอ
<laughs> มีการเหยียดย้อนหลังกันเกิดขึ้น
มันลบทีหลังนี่มันเรื่องใหญ่นะคุณคิดดีๆนะคะ
นะเขาก็เลยฝากเขาคิดดีๆนะอย่ารักแต่สักให้สักเขารักนะครับ
ใช่ นะถูกต้องค่ะเอามาที่สาวคนนี้บ้างดีกว่าแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่แบบสวยแล้วก็น่ารักมากเลยอ่ะแต่ว่าใครจะรู้ว่าเธอเป็นแบบสายฮาเหมือนกันแล้วชอบอัดคลิปฮาน้องพิกเลตที่เป็นน้องสาวของฝาแฝดเนยแจมนั่นเองนะคะเดี๋ยวไปดูความรั่วความฮาของเธอกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ใครเอ่ย ครับผม
โอ้โห นี่ยังไง ดูซิบุคลิกภายนอกของพิกเลตชารดา นี่เป็นสาวสวยน่ารักนะคะ ใครจะไปคิดว่าอีกมุมของเธอเนี่ยเป็นคนตลกแล้วก็ชอบทำคลิปฮาๆแล้วก็โพสต์ลงใน IG ส่วนตัวค่ะ ซึ่งที่เห็นเนี่ยเป็นแค่บางส่วนเท่านั้นนะพิกเลตบอกว่าในมือถือมีตั้งเยอะค่ะ
ความจริงแล้วมีอีกเต็มเลย <laughs> แต่แบบกลัวลงเพื่อนบอกลงมากเดี๋ยวคนหาว่าบ้าลงหนูก็แบบ <laughs> ก็เลยมีเก็บไว้ในสต็อกด้วย มีหลายเพลงมากเลยคือแบบชอบอัดคลิปอะไรอย่างงี้ตลกอะค่ะ มีเยอะมากเลยแต่ว่าเก็บไว้ก่อนบางทีเก็บไว้แบบเทศกาลตามเทศกาลอะไรอย่างงี้ด้วย
มันวิดีโอลงไอจีแบบเนี้ยตลกตลกเพื่อนๆว่าไงบ้างอะคะ
เพื่อนก็แบบบางทีหนูลากเพื่อนมาถ่ายด้วย แต่เพื่อนแบบอายไม่กล้าถ่ายอะไรหนูก็แบบอายอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันตลกดีหนูชอบอะไรตลกตลกอะค่ะหนูเป็นคนชอบฟังเพลงแล้วก็เป็นคนฟังเพลงแล้วก็จะชอบอัดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกแบบ ชอบอัดนั่งอัดบนรถอัดที่ไหนก็ได้ทุกที่เลยเวลาไปเที่ยวปุ๊บต้องอัดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนชอบรู้สึกว่า แบบตกใจ <laughs> เพราะอาจจะเพราะทุกคนแบบไม่ค่อยเห็นหนูลุคแบบนั้นอะไรเงี้ยซึ่งความจริงแล้วที่บ้านจะรู้เลยเพราะว่าหนูเป็นคนแบบว่าเป็นคน <laughs> เขาเรียกว่าอะไรเดียเป็นคนแบบบ้องบ้องหน่อยอะไรอย่างงี้
inspiration มาจากใครอะคะไอการอัดวิดีโอร้องเพลงอะไรแบบ
ใครหรอ ก็ไม่มีใครนะพอดีหนูเห็นแอปนี้ขึ้นมาแล้วหนูก็เอ้ยน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เห็นฝรั่งเขาเล่นกันแล้วก็แบบเอ้ยมันเท่ดีก็เลยลองอัดดูอะไรอย่างเงี้ยแล้วตลกดีก็เลยอัดแล้วก็ลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูก็คิดคนจะรำคาญหรือเปล่า Snapchat ก็เล่นชอบมากเลยเล่นอะไรที่แบบอย่างเงี้ยใช่ตลกค่ะ
ทั้งสวยทั้งอารมณ์ดีคิดว่าจะมีหนุ่มๆมารุมล้อมนะครับพอถามถึงเรื่องหัวใจเนี่ยพิกเลตก็บอกว่าว่างสนิทค่ะตอนนี้อยากทำงานอย่างเดียวก่อนยังไม่รีบมีใครข้างกายค่ะ
อุ๊ยต่อไปเทศกาลอะไร
ครับ
วันเด็ก และตรุษจีนดิฉันจะรอคลิปจากนาง <laughs> ต้องปล่อยทุกเทศกาลไงเดี๋ยวรอดูนะคะ
จะมีปล่อยออกมาหรือเปล่าใช่ไหม นะครับ ไม่คือตอนแรกนึกว่าเป็นแฟนคลับเซนมาลีกหรือเปล่าปรากฏว่าอ๋อมีหลายคลิปมีในสต็อกด้วย
เยอะ
เดี๋ยวรออัพรอติดตามผลงานนะฮะ
ค่ะ
อีกหนึ่งหนุ่มที่มีนะ
ใคร
พี่กฤษไง
โอ้จริ
อันนี้ฮามากครับคุณผู้ชมไปดูได้เหมือนกันนะฮะในอินสตาแกรมของเขาครับโคล่าคริสใช่ไหม
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ไปอัปเดตแล้วก็ไปตามกันเลยค่ะ
ครับผมมาต่อที่เรื่องของสุขภาพกันบ้างดีกว่านะครับหนุ่มอ๋อมอรรคพันธ์นะครับปกติก็เห็นดูแลสุขภาพดีมากๆอยู่แล้ว
อืม
ปรากฏว่าเหมือนไปเช็คมานะครับบอกว่าอัตราการเผาผลาญเนี่ยลดลงเห็นบอกว่าซีเรียสนะครับเลยมีการเร่งดูแลสุขภาพหนักกว่าเดิมอีกนะครับ
อุ๊ย ค่ะ
อ๋อมอรรคพันธ์ครับเป็นอีกคนที่กังวลเรื่องสุขภาพสุดๆเลยตั้งแต่อายุแตะ31 ปีครับพระเอกหนุ่มรู้สึกว่าระบบการเผาผลาญของตัวเองน้อยลงจึงทำให้ตัดสินใจออกกำลังกายอาทิตย์ละ 1-2 วันครับส่วนอาหารก็เข้าสู่ฮิตไม่กินของมันและก็หมั่นตรวจสุขภาพนั่นเอง
เช็คบ้างครับเช็คบ้างแต่ว่าก็ปกติดีครับกลัวเหมือนกันนะเพราะว่า เราก็พักผ่อนน้อยด้วยเนาะแล้วเราก็บางทีอาจจะมีเวลาออกกำลังกายไม่มากพอ ผมก็อยากออกกำลังกายให้สภาพเราอ่ะคือคงที่เหมือนเดิมให้มากที่สุดเพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าอายุเพิ่มมากขึ้นนะเนอะมันก็การเผาผลาญมันลดลงเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับก็พยายามจะออกกำลังกายอย่างคงที่แล้วก็เล่นกีฬาครับผมช่วงอายุหนึ่งกับช่วงอายุหนึ่งมันแบบการเผาผลาญมันต่างกินเท่าเดิมแต่ว่าน้ำหนักเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ออกกำลังกายบ้างออกกำลังกายบ่อยแค่ไหน
อาทิตย์หนึ่งถ้าว่างก็2 วัน 3 วันแล้วแต่ครับบางทีก็วันเดียวเพราะว่าด้วยงานละครเราเยอะด้วยครับ
อย่างนี้ข่าวมันก็ออกมาเยอะว่าห้ามกินอาหารกล่องเยอะนู่นนี่นั่นเรา
ครับ จริงๆผมว่ามันอยู่ที่คนนะแล้วเราเลือกกินของที่ดีที่สุดให้ร่างกายอยู่แล้วนะครับเลือกวัสดุที่มาใช้ในการบรรจุอาหารนั้นนะครับ
ท่านทำอาหารเองเลยไหมครับ
ไม่ครับไม่ค่อยครับเราซื้อกินเอามันเร็วกว่าแต่ว่าถ้ามีเวลาว่างๆก็อาจจะทำเองบ้างแต่น้อยมากทำเองก็ง่ายๆอ่ะมาม่าไข่เจียวไข่ดาวเพราะเราก็ไม่ได้ทำอะไรเก่งครับ
พี่ออกมาอายุมากขึ้นอยากจะรับงานน้อยลงไหมคะพี่เพราะกลัวสุขภาพแย่
ตอนนี้ผมอยากทำงานเต็มที่ก่อนนะครับยังไม่อยากถอยหลังในเรื่องการรับงานก็คืออยากถ้ายังมีงานอย่างเต็มที่ก็ทำได้ก็ทำไหวก็ทำไปก่อนครับ
I'm sexy and I know it. I'm sexy and I know it. Yeah.
จริงๆอัตราการเผาผลาญนี่มีผลสำคัญอย่างมากกับรูปร่างของคนเรานะ
ใช่
ผมแอบไปเช็คมาล่าสุดน้อยกว่าอายุจริง5
ค่ะ
ปี
จริงเหรอ
ก็เลยกินแล้วไม่อ้วนสักทีไง
อ๋อ <laughs> อุ้ยเดี๋ยวไปเช็คบ้างดีกว่าว่าเป็นไงบ้างใช่ไหม
ออกหน้าแทน มีผล แล้วถ้าทำให้มันลงไปต่ำได้ก็ทำให้หุ่นเนี่ยมันสมส่วนขึ้นนะ
อ่า อ๋อซึ่งทั้งหมดคือขึ้นอยู่กับการดูแลสุขภาพแล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายถูกต้องไหม
และกล้ามเนื้อเยอะเผาผลาญดี
อ่า อ๋อโอเคโอเค
อะไรแบบนี้ fit and firm เขาก็เลยแบบอู้กระชับกันหน้าเรียวเล็กกันเลยแบบนี้
โอ้ต้องรีบไปเช็คกับคุณหมอนะคะ
แม้เดี๋ยวมีอวยพรวันเกิดด้วยนิดนึงนะฮะ
ได้เลยค่ะ
28 มกราคมครับเดี๋ยววันเกิดคุณอ๋อมแล้วก็อายุ32
ค่ะ
ปีนะ
อืม
ก็ไปอวยพรกันได้
ใช่แล้วค่ะข่าวต่อมาพูดถึงเรื่องของทายาทคนบันเทิงนะคะน้องฮานิลูกของแม่โบสุนิตาแล้วก็คุณฝันเด่นนั่นเองนะคะเห็นบอกจริงๆแล้วชอบร้องเพลงชอบเต้นรำอะไรมากเลยเวลาอยู่กับคุณแม่เนี่ยเต็มที่แต่พอคุณพ่อกลับบ้านปุ๊บหยุดทันทีอ้าวเป็นเพราะอะไรคะไปถามหน่อยค่ะ
อ้าว
เล็กฝันเด่นเคยเปิดใจผ่านสื่อนะคะว่าน้องฮานิเนี่ยใช้แววเป็นศิลปินแล้ว เวลาว่างเนี่ยทั้งน้องแล้วก็โบสุนิตาจะใช้เวลาร้องเพลงเต้นรำด้วยกันเสมอเลยนะคะ แต่ว่าพอคุณพ่อกลับถึงบ้านปุ๊บเนี่ยลูกสาวคนเก่งก็จะอายม้วนไม่กล้าให้คุณพ่อเนี่ยดูโชว์ที่แสดงให้คุณแม่ดู วันนี้เนี่ยเจอคุณโบค่ะก็เลย confirm แบบขำๆว่าเป็นเรื่องจริงที่ต้องมาเมาส์กันต่อเลยล่ะค่ะ
Like you do, love, love, love me like you do, love me like you do, love, love, love me like you do. เห็นแต่ว่าไม่แอบถ่ายอ่ะ
ก็จะมีแบบจังหวะร้องเพลงถ่ายคลิปกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่กับโบก็ร้องดี feeling มาหน้าเนอร์ออกบทแต่พอพ่อมาก็จะแบบมุดผ้าห่มหยุดร้องแล้วแบบว่าพอจะให้ถ่ายก็ไม่ถ่ายแล้วหนูไม่กล้าร้องป๊าป๊าอยู่หนูไม่กล้าร้องก็ต้องให้ไล่เล็กเข้าห้องน้ำไปก่อนเดี๋ยวจะขอร้องเพลงก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบเนี้ยบ่อยๆค่ะ เวลาทำอะไรแบบกำลังพลิ้วๆอยู่อย่างเงี้ยพอเจอคุณพ่อเข้ามาเขาจะแบบ อยู่นิ่งๆไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บางทีเขาก็กล้านะคะไม่ได้แบบว่าไม่กล้าทุกครั้งเพราะบางทีเล็กเขาเป็นคนถ่ายเองด้วยซ้ำเป็นอารมณ์ของเขาอะค่ะ ใช่
เป็นเพราะอะไรเขาถึงอายคุณพ่อ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันค่ะ คือคุณพ่อเขาทำงานค่อนข้างเยอะ เจอลูกน้อยหน่อยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อาจจะเขินมั้งนานๆเจอคุณพ่อทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กว่าจะมาเจอส่วนมากทุกเช้าคุณเล็กเขาจะไปส่งลูกเขาก็จะมีช่วงนั้นที่ได้เจอได้คุยแต่พอกลับมาบางทีลูกหลับแล้วเขินหลายคนนะคะไม่ได้เขินแต่เขาค่อนข้างจะเปิดกับโบแบบ ไม่อาย
มีน้อยใจไหมว่าทำไมลูกถึงอายตัวเอง
มีบ้างก็มีเขินว่าเอ้ยทำไมไม่เห็นจะต้องอายเลยแบบป้าก็อยากดูหนูร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าก็ไม่เอาก็หนูอายหนูยังไม่พอ <laughs> ยังไม่พอหนูจะเขินทำไมก็ถามเขาเหมือนกัน ก็หนูไม่รู้ก็หนูเขินอะไรอย่างเงี้ยก็แบบบิดบิดบิดมืออะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ใช่ว่าน้องฮานี้จะเขินอายเสมอไปนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย3คนพ่อแม่ลูกก็ชอบร้องเพลงด้วยกันบนรถ ซึ่งถือเป็นเรื่องปกติมากๆเลยล่ะครับ
แม่อยากจะให้ลูกสาวดิฉันอายกับคุณพ่อบ้างจังเลย
คลิปนี้ลงมานี่ไม่อายเลยใช่ไหมเต้นด้วยกัน
คือกลายเป็นว่าเวลาอยู่ด้วยกันสองคนเนี่ยเบิ้ล3เลย คือพลังแบบว่าคูณ 3ซุปเปอร์แกงมาก3เท่าหนักไปอีกถ้าเกิดอยู่กับป๊าป๊าเขาเนี่ย
3 เท่า ไม่รู้ไปชาร์จแบตมาจากไหน
โอ้ยลิเธียมค่ะ4ก้อน
ติดตามได้เหมือนกันครับคลิปใน Instagram ออมพัฒสอน
@DJ ออมพัฒสอนกรุณา follower จงเพิ่ม
มีคลิปน่ารักน่ารักของน้องไอมีมากมาย
ใช่ค่ะ
นะครับขอพูดถึง Ryan Gosling นิดนึงนะครับ คือเขาเนี่ยมีโปรเจกต์จะทำหนังนะครับ เรื่อง First Man เป็นชีวประวัติของนีล
ค่ะ
อาร์มสตรองครับนักบินอวกาศนะครับแต่ปรากฏว่าเหมือนตกลงกันไม่ได้สักทีกับค่ายหนังนะครับแต่ล่าสุดมีข่าวดีบอกว่าตกลงกันได้แล้วเดี๋ยวมาดูว่าทิศทางหนังจะเป็นอย่างไรบ้างครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
And most powerful, weighing 6.2 million pounds and using a million
คือต้องบอกว่าน่าดูนะครับ เพราะว่าผู้กำกับก็ตัวเต็งกำลังจะได้รางวัล
ค่ะ
คนเขียนบทก็ได้ไปแล้วหนังเรื่องนั้น Spotlight
ใช
นะครับน่าจะสุดยอดมากๆเลยนะครับ
่ รวมไปถึงดูสิพระเอกนะคะ <laughs> น่าติดตามทีเดียวค่ะ
อันนี้ข้ามไปฝั่งฮอลลีวูดก็มีปลื้มเหมือนกันใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะส่วนช่วงหน้านะคะเอาขวัญใจของหลายๆคนนะคะแจจุงก็ comeback แล้วเรียบร้อยใน Seoul Inside พูดถึงเรื่องของ
ทางฟ้าเกาหลีก็มีเรื่องราวน่าติดตามมากมายนะครับไปพบกับพี่ออมใน Seoul Inside กันเลยครับ
เอาละค่ะขวัญใจของหลายๆคนกลับมาแล้วเรียบร้อยนะคะเตรียมที่จะทำงานเพลงแล้วก็มีคอนเสิร์ตในปี 2017 นี้กับแจจุงนั่นเองค่ะพอออกมาจากกรมทหารนะคะผู้สื่อข่าวก็มีการถามหลายๆคำถามที่เกิดขึ้นกับเขาระหว่างที่อยู่ในกรมว่ารู้สึกยังไงเป็นอย่างไรหนึ่งเรื่องก็คือเวลาที่แบบอยู่ในกรมมีกำลังใจแบบจากเกิร์ลกรุ๊ปนะคะแบบได้ฟังเพลงแล้วชื่นชอบนะทำให้รู้สึกดีบ้างหรือเปล่าดูซิว่าเขาตอบว่าวงไหนค่ะ เอาละค่ะได้พักผ่อนเรียบร้อยชาร์จแบตเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรารอติดตามผลงานเขาในปี 2017 นี้นะคะมาที่เรื่องของโปรเจกต์ดีๆจาก UNICEF กันต่อเลยดีกว่านะคะครั้งนี้ได้พรีเซนเตอร์ของคนบันเทิงเกาหลีมาด้วยนะคะนั่นก็คืออีกวางซูนั่นเองค่ะ ค่ะเด็กๆก็ถือเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคตนะคะถ้าหากว่าเราสามารถที่จะช่วยกันรณรงค์ช่วยเหลือในด้านใดบ้างนะคะก็ช่วยกันรวมถึงในประเทศไทยก็เช่นเดียวกันนะคะมีน้องๆหลายๆคนนะคะโดยเฉพาะในถิ่นทุรกันดารยังต้องการความช่วยเหลืออีกมากเลย
ครับชอบข่าวแบบนี้มากเลยที่ศิลปินดาราเดินหน้าทำความดีแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
วันหลังมีจะรีบอัปเดตแบบนี้นะครับแต่ช่วงหน้ากลับมาขอพูดถึงหนังอีกหนึ่งเรื่องละกันชีวประวัติของแจ็คเกอรีน
ค่ะ
เคนเนดีนะครับเธอเป็นใครกันแน่อยากรู้จักช่วงหน้า เดี๋ยวขอพูดถึงหนังอีกหนึ่งเรื่องกันละกันนะครับในช่วงนี้กับ Script Today Update นะครับเป็นหนังชีวประวัติเหมือนกันนะครับเล่าเรื่องราวของภรรยาของอดีตประธานาธิบดีจอห์นเอฟ
ค่ะ ค่ะ
เคนเนดีนั่นเองนะครับภาพยนตร์เรื่องนี้ชื่อว่าแจ็คกี้คือแจ็คกี้เนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนเก่งมากๆนะครับความสามารถรอบด้านแต่ว่าต้องพบกับเหตุการณ์ที่น่าตกใจและทำใจได้ยากหลายๆครั้งนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าในหนังเนี่ยจะทำไปในทิศทางไหนครับ ก็ถือเป็นหนังชีวประวัติอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่เชื่อว่าหน้าหนังดีขนาดนี้เนี่ยก็น่าติดตามน่าจะได้ข้อคิดดีๆมากมายนะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะอย่าลืมนะคะติดตามชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันนะคะส่วนตอนนี้เรามาสรุปข่าวประจำวันกันค่ะ Inside Round Up ค่ะ เรียกว่าทุกวันนี้อาการขี้หวงของคุณพ่อลูกสองมอสสติพานดูจะไม่ลดแม้แต่นิดนะคะขนาดลูกสาวคนโตน้องสโหนกำลังจะเข้าเรียนก็ยังเลือกโรงเรียนใกล้บ้านแถมมีแววด้านดนตรีว่าไปได้ดีนะคะทำให้คุณพ่อภูมิใจแถมยังเผยเคล็ดลับเล็กๆสำหรับการเลี้ยงลูกว่าแค่ใช้เหตุผลก็ไม่ต้องตีลูกแล้วล่ะค่ะ
มีการโบกมือปฏิเสธทุกครั้งนะครับหากใครชวนคิวนักร้องนำวงฟลัวไปทำบุญสะเดาะเคราะห์เพราะว่าไม่เชื่อเรื่องแบบนี้นะครับแต่กลับหันมารักษาชีวิตตัวเองให้มากขึ้นแทนรักษาสุขภาพนะครับเพราะว่าหลังจากที่สุขภาพเนี่ยกลับมาแข็งแรง 100% จากอุบัติเหตุรถชนครับ
ด้วยคุณสมบัติเหมาะสม
ผู้กำกับหนังเพื่อเตรียมบทเปิดกล้องแล้วล่ะครับ
Being with the plastics was like leaving the actual world.
นี่แหละค่ะสรุปข่าวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมนะคุณผู้ชมสามารถติดตามอัปเดตข่าวสารของเราได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านแอปพลิเคชัน True Vision Anywhere และ True Insight Channel ช่องทาง YouTube นะคะ
แล้วก็ฝากติดตามอัปเดตหนังแล้วก็ซีรีส์แบบเจาะลึกได้ด้วยที่ script.today นะครับวันนี้หมดเวลาของเราสองคนและทีมงานแล้วครับ
ค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ